สวัสดีครับเถาตะแขวเจียวนุ่มสามทิดชาแนลแม่แล้วครับผม ครับเช้านี้กับมาพบพอกับสามทิดอยู่หน้าโคกพี่น้อง ครับกะมาพอกันช่วงเช้าๆกับบรรยากาศดีๆครับบรรยากาศหลังฝนตกเมื่อวานพี่น้อง เมื่อวานช่วงประมาณ4 โมง 3 โมง 4 โมงแรงนี่แหละพี่น้อง4 โมงประมาณ4 โมงฝนตกบักแห้งเลยครับถึงตกถึง ลมนั่นละแต่ว่าก็ บ่ลมแห้งปานใดลมอยู่ช่วงหนึ่งพอดีสามทิดไปเฮ็ด ห่านสะดุ้งไปเฮ็ด ห่านสะย่อ ของสามทิดกับของพี่สาวแล้วพอดีเขามาฮอดบ้านพอดีพี่น้องเห็นฟ้ามันแหล่ฟ้ามันมืดมากนั่นแหละครับก็เลยฟ้าวพากันเฮ็ด คิดว่าฝนสิตกมันก็ตกอีหลีครับบัดนี้ตกแห้งตกโดนบ้องครับตกแห้งๆนี่ตกอยู่ประมาณจัก เกือบชั่วโมงหมดแล้วพี่น้อง หลังจากนั้นก็ลิ้นลากยาวมาฮอด เกือบสิแกล้งเลยครับลิ้นมาตลอด สามทิดไปหาการอึ้งไปไต่อึ้งกับบ่ได้ดอกพี่น้องบ่ได้พาพี่พาน้องไป เบิ่งบรรยากาศดอกเพราะว่ามันก็ตกแห้งอยู่แต่ว่าน้ำมันยังบ่ทันได้ขังนะครับอึ่งใหญ่อึ่งที่มันไข่ยังบ่ทันได้ออกครับ เอาก่อนอื่นเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่15เนาะครับ15พฤษภาคมพ.ศ. 2568ครับ มันสิออกแต่อึ่งน้อยพี่น้องตัวซ้ำนิ้วมือเฮานี่ล่ะก็เลยบ่เอาครับมื้อวานเอามาก็เอามาปล่อย หน้าโคกนี่แหละว่าสิมาปล่อยหน้าโคกยายนางเอาไปใส่บุ ช่วงดึกๆประมาณตี 2ตี 3 สามทิดก็ออกไปเบิ่งกบเบิ่งหยังอยู่น้ำ หน้าน้ำหยังทั้งทงพุ่นครับแต่ก็บ่มีดอกเห็นกบ ตัวผู้อยู่ 2-3 ตัวครับเสียงมันห้อง แสดงว่าฝนมันตก มันก็บ่ทันได้ฮ้อนยามน้ำสิ หลากสิมากมากเนาะพี่น้องมันก็เลย สงสัยสิ มันสิบ่ทันออกละ มันก็เขาธรรมชาติของเขาเนาะครับเขาก็น่าสิฮู้ดีซุ่มอึ่งซุ่มกบ คนนี่หลายครับเมื่อคืนไปไต่อึ่ง แต่ว่าก็บ่มีผู้ใดดอกได้ก็ส่วนหน่อยครับ สิมีแต่อึ่งหน่อย ตกดีครับช่วงนี้ฝนทางบ้านสามทิศ มื้อนี้ออกมาเจียไก่ก่อนที่ไปทำงานสามทิศก็เลยมา ทักทายสบายดีพี่สบายดีน้องเขาอยู่หน้าโคกนี่แหละครับ มาเบิ่ง หัวเบิ่งสวนอยู่นี่แหละ ม่วงน้ำดอกไม้ฟังนี่เฮาที่เป็น ชุดที่สองก็ยังพอมีได้กินอยู่ สานี่ก็ส่วนมาก เพิ่นสิมาเก็บผักบุ้งครับนี่มีแต่ผักบุ้งกับผักนี่แหละผักตบชวา หลายครับ ปลาก็บ่มีจักตัว มีแต่ปลาเข็งปลา หมอนั่นแหละครับ ตอนที่มันแห้ง นี่เขียวเสวยก็พอได้กินอยู่ โอ้ตกแห้งอีหลีพี่น้องวัน แต่ว่ามันก็บ่ตีว่าแห้งถึงขนาดว่า แห้งตลอดดอกมันแห้งอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงละแล้วมันก็ มีแต่ลิ้นซื่อๆอันนี้น่าจะเป็นทั่วของยายครับเอาลงทั่วหลุมทั่วหยังเรา ก็เฮ็ดไปเพราะเราได้ออกกำลังกายครับ ห้ามอยู่เด้พี่น้องห้ามอยู่เด้อายุเราก็หลายแล้วครับ70กว่าแล้ว ใกล้สิ80แล้ว อันนี้สิเป็นดอกกระเจียว ของสามทิดกับ หน้าแล้งนี่บ่เห็นเขาดอกแต่ว่าหน้าฝนเขาจิแท่งขึ้นมาเองครับ อันนี้สิเป็น มะละใหญ่ที่สามทิดเอามาแต่สำนักงานพุ่นละเอามาให้เล่ากาพันธุ์ ผักเราก็บ่ยังหลายแล้วครับยังซ้ำนี่แหละส่วนข้างในก็สิเป็น แมงลักกับอัน ผักบุ้ง ผักบุ้งจีนที่เพิ่นเอาไปเฮ็ด สุกี้เฮ็ดหยังนะครับ นี่ยังบ่หลายครับ เพราะว่าตอนนี้เอางัวออกมาทงหน้าแล้วครับ ก็เลยสิฟ้าวให้เราตัดออก มันก็ยังแต่แมงลักเรานี่แหละผักอีตูนี่แหละครับมันยังหลายอยู่ หญ้าฝั่งนี้ มันยังหลายอยู่นะครับเดี๋ยวงัวมาลามใส่มันสิหกก่อน เมื่อวานนี่เพิ่นก็เมาตาลอยู่ครับมื้อนี้นาสิเมาอีกครับนี่ว่ามันต้นนี้มันดกอยู่ วานเพิ่นเมาต้นนี้นั่นล่ะเพิ่นเมาลูกตาลเมื่อวานเพิ่นลงจากต้น พอดีฝนมันเทมาครับ เพิ่นก็ยังพอ มีตลาดอยู่ช่วงนี้ บอกง่ายๆมันฝนว่าท่านเลงครับถ้าฝนเลงฝนยัง ความ แสบความ หวานของบักตาลเนี่ยมันก็สิบ่ทอเก่าครับ นี่ผักบุ้งลายนี่ ทั้งผุนมันบ่เห็น สานี่น้ำเกือบแห้งแล้วเด้เมื่อกี้นี่พี่น้องมันนี่ฝนตกลงมาใส่ 2-3 เทือกอะมีน้ำดอกปลาก็ได้ว่างไข่แล้ว มีปลาลูกคอกอยู่ เห็นอยู่หมู่หนึ่งสองหมู่นี่แหละ นี่ ในสาเฮานี่ พอดีเราไปทำพันธุ์ทำหยัง ปลาใหญ่ยังหลายเลยพี่น้องปลาคอใหญ่ทำแขนทำหยังรุ่น8 โลรุ่น โลกนะที่มีอยู่ตัวหนึ่งเห็นมันบ่อนแห้งแล้วก็ปลานิ่นครับเห็นอยู่ ตาลต้นนี้ก็ยังหลายๆอยู่ ครึมๆครับพี่น้องหลังจากฝนตกก็ อายฝนละอองฝนก็ ขึ้นมาเรื่อย ใครแน่เขากบอ้อยแล้วหมดทั้ง หน้าทงหน้าโคก บ่ได้ขึ้นยากแล้ว ส่วนหญ้าส่วนหยังก็จังค่อย มากำจัดเอาที่หลัง ทางนี้ก็ หญ้าหลายโพดมันเป็นเอียดพี่น้องรอนี่มันก็เลยเกิดบ่ดี ทั้งคุณใส่ได้อยู่ข้างในคุณครับ ถือว่าเกิดต่อซองก็แตกนอแตกหยังดีอยู่ อันนี้มันถือไฟลวกไฟหยังมันกำลังสีขึ้นครับ นี่ โอ้บ่ท่านได้เก็บการตาดเมื่อวานนี่เดี๋ยวสิมาเก็บครับมื้อนี้เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวมัน ต้องมาเก็บต้องมาทับไล่ครับมันปิวลงมาเรื่อยการตาลต้นตาลนี่เป็นของสามทิศหมดนะครับนี่ ของหน้าข้างๆกันเพิ่นเอาออกแล้ว สามทิศก็อยากเอาออกอยู่แต่ว่ามันก็พอได้ ใส่ได้สอยนะมันครับ แต่ละปีเพิ่นก็มาเหมามาซื้อก็ หลายบาทอยู่อยู่นี่มันต้นแม่อยู่ประมาณ9 ต้น 10 ต้นนี่แหละ ไม้อยู่นี่บ่ทันเมียนพี่น้อง ผุพังมันแล้วล่ะ อยู่หน้าทุ่งหมู่นั่น จักว่ายากหยัง มื้ออื่นนี่สามทิดก็สิได้เข้าในเมืองพุ้นครับ ขอนแก่นไปส่งลูกสาวเข้าห้องเข้าหอเขา เขาสิไปเรียนในเมืองครับ เปิดเทอมกับวันที่ 19 นี่แหละ โรงเรียนก็น่าสิเริ่มเปิดนี่แหละครับ ช่วง 17 19 18 19 นี่แหละ พุ้นหญ้าก็ยังหลายๆ อยู่ พุ้นป่ามันถืกน้ำมันห่าวพุ้น แล้วเฮาย่างไปทางพี้ มื้อวานไปนาท่ง มื้อนี้พาพี่น้องมานาโคกครับ มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง กดสาเบิ่งเอาเด้อ บ่ใครได้ไปหาอยากหากิน บ่มีแนวไปหาอยากหากินหลาย เอาแต่บรรยากาศนี่ล่ะมาฝากพี่ฝากน้อง พอได้ปากได้คุยกัน มันตกแฮงๆ ก็อึ่งก็บ่ฮ้อง ฮ้องอยู่ทางไกลๆ ทางพุ้น มันตกส่วนมากมันตกรอบนอกไปทางพุ้นครับ ทางเขาสวนกวาง ทางโนนสะอาด ทางพุ้นไป นี่ครบแล้วก็แตกหน่อแตกกอขึ้นมางามอยู่พุ้น ถืกฝุ่นถืกปุ๋ยแล้ว ปีนี้บ่ได้เก็บเห็ดหัวหญ้าเลยพี่น้อง เพราะว่ามัน ชาวนาไถนาเร็ว ไถเตรียมดินไว้เร็วครับ มันนั่นฝนมันมาแต่หัวปี มาแต่ต้นปี ดินมันก็เลยบ่แข็งปานใด ไถนาก็เลยไถได้ครับ เพิ่นก็เลยไถเร็ว เห็ดหัวหญ้าบ่ได้เก็บเลยปีนี้ กับอันแมงอันนั้นแหม แมงจีลอ แมงจีหรีด แมงตาฟางนะครับ ที่เคยพาพี่พาน้องเขาไปจับไปไต่ไปก้านทุกปีนั่นแหละ ปีนี้บ่ได้ไปก้านเลย แต่ว่าแม่บ้านเขาไปไต่ไปก้านอยู่ เทื่อสองเทื่อก็ได้อยู่ครับ นี่น้ำขึ้นหลายกว่าเก่าอยู่ เพราะหันโอ้ขึ้นน้ำปลาครับ ย่านมันตาย น้ำมันแห้งขอดลง ก็จับไปแกงไปป่นเรื่อยอยู่ นี่งัวเอาออกมาแล้ว ยังอยู่สี่ตัวพี่น้อง งัวแม่สาวอยู่สอง สาวแม่นางนะครับ กับงัวเถิกน้อยตัวหนึ่งพุ้น ตัวนั้นต้องผูกข้อยักเมาแล้ว ครับแม่กกแม่เข้าละ ยังอยู่ซ้ำนี่แหละครับ ส่วนอ้อยพุ้น โอ้ย บ่อนแห้งปลาตน น่าจะเป็นแม่ปลาลูกคอกนะครับแม่น อ้อยแปลงนี้บ่ทันได้กบดอก เพราะว่าอ้อยมันก็ยังน้อยอยู่ แล้วก็มันยังอัน พวกไอ้แตงแล้วก็ฟักทองยายให้เราเก็บผลผลิตออกก่อนครับ จังสิกบ บ่ยากดอก น้อยเดียวเอง ไร่เดียวเอง บ่ยาก บ่ยากครับ อยู่กับหม่องกับบอน เฮ็ดก็บ่ยากดอก บักกอกปีนี้บ่ดกปานใดเด้พี่น้อง ตามสายตาที่เห็นนี่ บ่ดกปานใด แต่ก็พอได้กินอยู่ ไปครับ บัดนี้สามทิดก็สิขอตัวขออนุญาตเข้าบ้านก่อน มันสิสวยเนาะครับเนาะ สามทิดก็สิฟ้าวไปอาบน้ำอาบท่า เอาห่อข้าวห่อน้ำเนาะครับ ไปทำการทำงานครับ มื้อนี้สามทิดทำงานเนาะ มื้อนี้เอาบรรยากาศนาโคกมาฝากพี่ฝากน้องเฮาหลังจากฝนตกมื้อวานนี้ครับ บรรยากาศดี อากาศดีครับมื้อนี้ เอา สำหรับคลิปนี้สามทิดก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ครับ ท้ายนี้สามทิดก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะครับ พ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับ คลิปหน้าสามทิดสิพาพี่พาน้องไปหยังก็จั่งคอยชมคอยติดตามครับ ครับ สำหรับคลิปนี้สามทิดก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ